เธอจะไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มมาทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนเกรงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไม่เทงน้องเชงหักเพลงพี่ซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มมาเศรษฐีเข้ามาพนอรูปหล่อมานั่งนั่งรางวัลดีมันชี้ก้อนเดียวพอฮักคอยเทงฮักคอฮักคอยเทงฮักคอฮักคอยเทง คนกูเรียกลูกสองสันนะบ้านฉันก็เรียกไอ้เทจะรักแค่ตายลงเองขอปืนลูกปืนมองเชงออกเป้งเป้งโดนไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงวอนนี่เธอกลับมาดมบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงคนตายจะไม่ว่างเวคนตายจะช่วยกันเองจะเพลงโดนไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทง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 
จะไปก่อนเลยนะ
นัดกันมาไหมเนี่ย
เอาอย่าง
เธอจะไปอยู่กรุงไอ้ลงมาทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอลืม น้องเท่งเพลงเธอ
เพื่อนจดหมายมาให้คุณพ่อ
ไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มมาเศรษฐีเข้ามาพนอลูกรอมานั่งนั่งรางวัลที่มาชี้ก้อนเดียวพอฮักคอยเทงฮักคอฮักคอยเทงฮักคอฮักคอยเทง
มีขนาดตกใจร้องไม่ถูกเลยหนู
ลืมปิดโอ้ คนกรุงเรียกลูกสองสั้นบ้านฉันก็เรียกไอ้เทจะรักใครตายลงเลยบอกว่าลูกปืนมองเชงเป้งโดนเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงโอ้ในเธอกลับมาลงบ้านนะจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงคนตายจะไม่ว่างคนตายต้องช่วยกันเองจะเพลงโดนเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทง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 ฮักคอ
ฮักคอไอ้เทงฮัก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 
คอหักแล้วมั้ง เอาอีกสักหนึ่งงานเพลงแล้วกันจ้า
ครับผมเมื่อกี้ไปอยู่กรุงใช่ไหมอันนี้ไปอยู่เหนือบ้าง
ขึ้นเหนือใช่ไหม
แนวเหนือก็หน่อยแล้วกันจักกิ้งมันต้องโต เย้ สามชาติไว้ ไม่มีใครห้ามสักคนเลยเหรอ เลีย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 ฮะ วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงแล้วมันก็ยิ้มให้กันบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักเล็กต้องโตอยู่ในห้องนอน ให้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนน่ะมันคืออะไร แล้วมันก็บอกว่าอย่างนี้แล้วก็เดินออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้เสียงอะไรจุกจุกตุ๊กแกจะกินคือจิ้งจกนวลต้องโตแต่คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกแต่คือต้องโตจะกินนะคือจิ้งจกนวลต้องโตแต่คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกแต่คือต้องโต เลีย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  จู่ๆมันก็หันมาแล้วบอกว่ามีเจ้าที่มันก็โตอยู่ในห้องนอน ให้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร แล้วมันก็บอกว่าอย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรจุกจุกตุ๊กแกจะกินก็คือจิ้งจกนวลต้องโตแต่คือตุ๊กแกโตมาต้องแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกแต่คือต้องโตจะกินก็คือจิ้งจกนวลต้องโตแต่คือตุ๊กแกโตมาจนแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกแต่คือต้องโต กูก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไมก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลยเกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวเลยก็คำได้ไปทั้งดอยได้ไปไหว้พระไม่รู้ทำไมสวยนะรู้มาตั้ง3,000ก็ไม่ไปแล้วมันบอกไอ้ที่ว่า3,000คือให้พี่ได้บอกให้พี่ได้บอกให้พี่บอกได้นะเอาใจน้องมาให้พี่ได้บอกให้พี่ได้บอกให้พี่บอกได้นะเอาใจน้องมาให้พี่ได้บอกจะกินแต่คือจิ้งจกนวลต้องโตแต่คือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกแต่คือต้องโตต้องโตแต่คือจิ้งจกต้องโตแต่คือตุ๊กแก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 โตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกแต่คือต้องโต ยุกไว้ เอา ลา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  ขอบคุณครับต้องโตนี่คือจิ้งจกต้องโตนี่คือตุ๊กแกต้องโตนี่คือจิ้งจกต้องโตนี่คือตุ๊กแก ต้องโตนี่คือจิ้งจกต้องโตนี่คือตุ๊กแก มันกันอยู่สองคนนั่นแหละมั้งผมว่า นะครับผมขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับผมสนุกสนานกันไปในรอบร่วมสมัยพวกเราด้วยแล้วกันนะครับก็มีผลงานเพลงที่แนะนำขึ้นมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงกันเลยทีเดียวผลงานเพลงฮักคอยเท่งนะครับนี่ของมาจากคุณแม่หยันด้วยแล้วกัน อะไรนะ รู้เรื่องโอเค เขาจะบอกว่าอะไรนะคุณน้าเขาว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ยินด้วย
เอ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อตัวเองก็พออยู่แล้วยังจะให้ไปเตี้ยอีก นะครับผมรอบนี้นะสนุกสนานกันไปนะครับแล้วก็ขอบพระคุณน้ำยาล้างหัวเทปจากคุณพี่รูปหล่อที่นั่งด้านหน้าด้วย
มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อ่าฮะ
โอ้โห ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
อ๋อได้อะไรมาครับ
ปีเราเกิดปีเสือก็ต้องได้กินเสือใช่ไหม
อ๋อ
เย็นเจี๊ยบเลยเมื่อกี้มันเรียกให้ผมกินมันอยู่ผมยังไม่อยากกินเลย
เออหวานเจี๊ยบเลยนะ
เพราะ เสียงไม่ค่อยจะมีก็เลยยังไม่อยากกินมัน รอบนี้นะครับผมเดินทางต่อเนื่องกันไปนะครับผมกับแนวเพลงร่วมสมัยของพวกเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่พวกเราในชุดร่วมสมัยแล้วกัน
ครับ
นะฮะเพราะว่าต้นชั่วโมงเราจัดทางด้านย้อนยุคกันไปหนึ่งชุดกันใหญ่ๆกันเลยนะครับรอบนี้เป็นทางด้านร่วมสมัยเหมือนเดิมนะครับก็เดินทางกันไปบทเพลงบุษบาขายถ่าน
บุษบาเฉยๆจ้า
อ๋อเหรอ
ครับผม
บุษบาของเมนทอนใช่ไหม
จ้า
นะซิงเกิลใหม่
ชอบให้เกตโชว์มืดๆเนาะ
อะไรนะจ๊ะ อ๋อเขาบอกว่าสาวอะไรสาวๆอะไรไม่รู้เมื่อกี้นี้ อะไรเพชรเพชรอะไรสักอย่าง
เอาสาวคนเดียวเหรอ
สาวคนเดียวนี่แม่พูดสองแง่สองง่ามนะเราเนี่ย นะฮะแล้วก็มีผลงานเพลงอะไรนะสุดยอดทางพร้าวนะครับเป็นซิงเกิลแบบแนวเพื่อชีวิตสามชากันไปแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงของอาจารย์ไข่
ถือไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไป
ละหมาดอารมณ์นะครับผมก็สนุกสนานกันเต็มที่กันไปในรอบนี้
ครับผม
เก่ามั่งใหม่มั่งสลับสับเปลี่ยนกันไป
จ้า
นะเป็นย้อนยุคบ้างร่วมสมัยกันบ้างสามชาบ้างแล้วกันในช่วงนี้นะครับ
ครับ ขอเข้ามาก็จัดให้เลย
ครับผมชื่นชอบผลงานเพลงใดลองแนะนำขึ้นมาได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการแสดงให้นะจ๊ะเพราะว่าค่ำคืนนี้พวกเราขนผลงานเพลงมาก็ประมาณ 80,000 กว่าเพลง นะฮะ เงี้ยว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  ไม่มีใครคุยด้วยอีกแล้ววันนี้ ไปกันต่อแล้วกันนะจ๊ะในช่วงนี้ครับเรียนเชิญครับ
แป้งอ่ะ เนี่ยเปียกอ่ะเนาะ เอาถือ